ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ 3 เดือน 5 นะครับ ก็เขาดาวเฟสอีก 2 วันนะครับ อ่ะ เรามาถึงในหัวข้อข่าวแรกนะครับ Solana มีการ develop นะครับ ระบบใหม่เป็น 3 Key นะครับ ที่ช่วยให้ระบบเนี่ยสามารถจัดการเกี่ยวกับเรื่องของบอทเรื่องของอะไรพวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับ ก็ หวังว่าจะโดนยิงแล้วไม่ร่วงเหมือนแต่ก่อนนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีการอัปเกรดพวกเกี่ยวกับ node ต่างๆนะครับ เพิ่มขึ้นมาให้มันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ หวังว่ารอบนี้มานี่จะไม่ร่วง <laughs> อีกนะครับ ก็ให้มันลุ้นกลับตัวขึ้นไปเร็วๆนี้แล้วกันนะครับ ApeCoin นะครับก็มีการ integrate นะครับกับตัว Polygon ก็คือตัว Matic นั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็ อาจจะมีการ พยุงราคาอะไรเอาไว้ได้หรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันนะว่าจะร่วงต่อหรือเปล่านะครับ อ่ะต่อมานะครับก็ Crypto Sport นะครับสปอนเซอร์ตรงนี้ก็มีการร่วมกับตัว OKX เนาะนะสำหรับตัว F1 เนี่ยดีลเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นอันนี้ก็ เป็นสปอนเซอร์ให้กับ OKX ไปนะครับ เมื่อเช้าก็มีข่าวของAlgo นะครับ ที่ดีลกับทาง FIFA ได้เนาะอ่ะก็บินขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อาร์เจนตินานะครับมีการ คิดว่าทางแบงค์เนี่ยเขากำลัง weight กันอยู่นะว่าจะ launch ตัว Bitcoin Ethereum ในการเทรดดีไหมนะครับ ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ 60% เนี่ยก็เห็นด้วยนะครับที่จะมีการเทรดขึ้นมานะครับ อ่ะ CRO นะครับ ก็มีการ plan นะครับว่าจะมีการ cut พวก reward อะไรต่างๆของ Community ออกนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็กราฟมันก็ร่วงลงไปก่อนแล้วนะครับ อ่ะ Major Bitcoin Crypto Company นะครับ Warn Extreme Risk in Proof of Stake System นะครับเขาก็ ออกเตือนนะหรือได้ง่ายๆว่าช่วงนี้ก็มีแต่ข่าวร้าย FUD กันเต็มที่นะทำยังไงก็ได้ให้ราคามันร่วงลงไปเนาะ ทั้งวอลเลนก็โอ้อยากเก็บของโอ้ยก็ไม่เล่นหรอกแต่ฉันไปลงทุนในแบงค์ที่เข้าถือบิตคอยเนาะ มึงก็สองแง่สองง่ามนะครับ ต่อมา Axie นะครับก็ คน เริ่มหายนะครับ ก็เขาบอกว่าตัวโทเค็นราคาลงร่วงไปอีก 30% ภายในแค่ 1 สัปดาห์นะครับ ก็คนเริ่มหายนะครับ ก็ กระแส Play to Earn ช่วงนี้มันก็เริ่มตกนะ เพราะว่าSLP นี่ร่วงอย่างเดียวนะ Axie ก็ร่วงอย่างเดียว ต่อให้ฝากได้ 100% แต่มึงร่วงทุกวันอย่างนี้ก็ไม่มีใครได้กำไรนะครับ ก็ฝากไปก็เหมือนกับแค่เป็นการพยุงเอาไว้เนาะ ถ้ากราฟมันยังไม่ขึ้นยังไม่มีวาฬเข้ายังโดนดอลลาร์กด ก็เจ๊งกระบงทั้ง ทั้งระบบนะครับ ก็ตอนนี้ก็ โทษใครไม่ได้โทษได้แค่ดอลลาร์นะครับอ่ะมาที่ ตลาดดอลลาร์ก่อนนะครับ ใน day เนี่ยเราเห็นแล้วว่า 1 2 3 4 คือ sideway อยู่ในกรอบโซนเนี้ย103 ถึง 104 เนี่ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แล้วถ้าเรามองทรงเนี่ยทรงนี้พุ่งขึ้นมาแล้ว sideway แบบนี้อันนี้คือการทำ bull flag นะครับ ก็คือขึ้นบันไดต่อ ถ้าเบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นไม่ได้คือพุ่งขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้เราจะเห็นนะ เราก๊อปก้อนนี้มาก็ได้ ก้อนนี้นะครับ ถึงก้อนนี้แล้วกันนะเราตีขำๆประมาณนี้ ถ้ามันเบรกได้มันก็อาจจะ sideway ไปสักพักนึงแล้วมันก็ขึ้นต่ออย่างนี้เลยนะครับ ดังนั้น ก็วิ่งขึ้นไปเนี่ย107 108ได้นะครับ ก็เป็นสัญญาณอันตรายอันหนึ่งนะครับ ที่ต้องระมัดระวังแล้วกัน แต่ทับข้างแท่งกราฟ day ตอนนี้ ถ้าเรามองจากการที่มันวิ่งอยู่ มันมีการหลุดแนวรับขาขึ้นมานิดหน่อย แต่มันก็ sideway แล้วมันก็ dip เด้งกลับขึ้นมา คือ เรียกง่าย ๆ ว่าไม่ยอมตายนั่นเองเนาะ มันก็ยังเหมือนกับยังอยู่ใน flag ของมันยังมีการวิ่ง sideway ออกข้างอยู่ ยังไม่ได้แบบว่าหลุดแนวรับลงไปแรงๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ลุ้นอยู่ว่ามันจะร่วงลงไปแรงๆได้ไหม ก็อยากให้มันร่วงลงไปแรงๆจังนะครับ ถ้าร่วงลงมาแล้วหลุดเส้นนี้ลงไปได้จะเยี่ยมมากนะครับอ่ะต่อมานะครับสำหรับทองคำก็ วันนี้ ลงมาแตะ 1850 โซนนี้แล้วนะ ตามที่ ก่อนหน้านี้ให้นะ1850 นะครับ ก็ลงมาแตะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มเด้งกลับขึ้นไปแล้ว ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดกลับตัวจุดหนึ่งของทองคำนะครับ โซนนี้ นะครับ ก็ลงมาแตะเรียบร้อยแล้ว ก็ยังพยายามประคองไว้ที่เส้น EMA 200 อยู่นะครับ ถ้าหลุดเส้นนี้ก็ อาจจะลงมาข้างล่างนี้เลยนะครับ ต่อมา USDT นะครับ ตัวนี้ก็ยังพยายามที่จะพุ่งเบรกแนวต้านอยู่นะ จะยืนเหนือ 5% ได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่า แท่งนี้คือแท่งกลับตัวนะครับสำหรับ week ถ้าเกิดปิดแท่ง week แบบนี้อาทิตย์หน้าอาจจะเห็น USDT เริ่มลงก็ได้ ดังนั้นตอนนี้ทุกคนเฝ้ารออย่างเดียวว่า เฟดจะประกาศยังไง ถ้าเฟดไม่ได้ปรับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม หรือว่า ตามที่ทุกคนคิดเอาไว้ก็คือ 0.5 เนี่ย ก็อาจจะทำให้ราคามีการหล่นลงมาได้บ้างนะครับ มาดู Bitcoin Dominance บ้าง ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันกำลัง พยายามเบรกแนวต้านอยู่นะครับสำหรับ Bitcoin Dominance ซึ่งถ้าหากมันสามารถเบรกได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการดีที่มีโอกาสที่เจ้า BTC จะพุ่งเดี่ยวโชว์เดี่ยวฉายเดี่ยวพุ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ใกล้แล้วใกล้จะเบรกเส้น 200 แล้วนะครับ ถ้าเบรกต้านนี้ได้ขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ก็ลุ้นให้มันเบรกได้แล้วกัน แต่ถ้ามันเบรกไม่ได้มันก็จะหัวทิ่มร่วงลงไปข้างล่าง แนวรับด้านล่างก็จะลงมาที่เดิมแถวๆนี้นะครับ แถวๆโซน 39 นั่นก็แปลว่า ถ้ามันลงก็ลงทั้ง ตลาดด้วย <laughs> นะครับ อ่ะ ต่อมามาดูที่ Bitcoin กันบ้าง ตัวนี้ตอนนี้เราเห็นแล้วว่ามันหลุดแนวรับขาขึ้นเนาะเรียบร้อยไปแล้วนะครับหลุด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 นะครับ ตรงนี้คือรับไว้รับไว้รับไว้ อันนี้หลุด 1 เด้งกลับขึ้นไปไม่ผ่านแนวต้านอ่ะลงมาใหม่รอบ2นะครับ แล้วตอนนี้พยายามจะกลับขึ้นมา แต่ไม่รู้จะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับ เหลือเวลาอีกสัก3นาที คิดว่าไม่น่าจะกลับได้นะครับ ด้วยนิสัยของมันแล้วน่าจะลงต่อซะมากกว่านั่นแปลว่าไม่สามารถที่จะเบรกสามเหลี่ยมพุ่งขึ้นไปข้างบนได้นะก็โดนทิ้งลงมานะตรงนี้ก็มีแนวต้านตั้งแต่โซน 38,800 เนี่ย จนถึง 38,400อ่ะ300 เดี๋ยวกันนะ 38,375อ่ะอันนี้คือแนวต้านปัจจุบัน ดังนั้นถ้าเกิดตรงนี้ขึ้นไม่ได้ต่อไปจะเป็นการพุ่งลงต่อนะครับ ก็สัญญาณขาลงเริ่มมาแล้ว ถ้า rejection แท่งนี้แล้วไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้ภายใน 3 นาทีนี้ก็เตรียมตัวนะครับ แท่งนี้พยายามที่จะกลับขึ้นมาอยู่นะครับใน 1 ชั่วโมงอ่ะแล้วก็แนวต้านนี่ 38,600 ชัดเจนนะครับ พุ่งชนไม่ผ่านนะครับ แล้วก็ปัจจุบันตอนนี้ก็คือ 38,500 เนาะที่เป็นเส้นกดลงมาตรงนี้นะครับ ก็เส้นกดตรงนี้ก็ไม่ผ่านเหมือนกัน แล้วก็ต่อมาอ่ะถ้าดูจาก pattern week เราจะเห็นได้ว่า BTC ลงมา 1 2 3 4 5 6 6 สัปดาห์ติดกันแล้วนะครับ ถ้าดูจากอดีตเนี่ย 1 2 3 ตรงนี้ sideway เนาะอ่ะไม่ลง แล้วก็มา 1 2 3 4 แล้วก็กลับตัว แต่สัปดาห์นี้คือเหี้ยมาประมาณ 6 สัปดาห์ติดนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อ แล้วก็เป็นช่วงที่ตลาดขึ้นปุ๊บลงปั๊บที่เดิม ขึ้นปุ๊บลงทะลุที่เดิม ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ แนวรับ week นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ ก็ห้ามหลุดนะครับ เส้นนี้นะครับ 37,000 นั่นเองนะครับ โซนนี้ห้ามหลุด ถ้าหลุดลงไปก็เรียบร้อยนะครับเส้นหลุดเส้นปะเนี่ยเส้นปะแนวรับเนี่ยห้ามหลุด ถ้าหลุดก็เรียบร้อยนะครับ เจอกันข้างล่างอ่ะต่อมาอีก pattern หนึ่งอ่ะตอนนี้เราจะเห็นได้ว่ามันอยู่ใน pattern เหมือนลิ่มเนาะอ่ะก็คือ falling wedge ที่เราดูกันมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ใน falling wedge แล้วก็ตรงนี้ก็กำลังเลือกทางอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเบรกลงนะครับ แนวรับของ falling wedge ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 37,000 ถ้าเบรกลงก็มีโอกาสร่วงลงมาแถวๆโซนแนวรับข้างล่างสุดตรงนี้ที่ประมาณ 36,000 ก็ได้ หรือถ้าเบรกแนวต้านบริเวณ 39,800 ขึ้นไปได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปข้างบน แต่ว่าโอกาสน้อยนิดเหลือเกินนะครับอ่ะมาดูที่ Ethereum นะครับ Ethereum ตอนนี้ก็เหมือนกันอยู่ใน falling wedge นะครับ ก็รอดูว่าจะสามารถเบรกแนวต้านตัวนี้ออกไปได้ไหมนะเพราะว่าตรงนี้เพิ่ง break trend ออกมาได้ แล้วก็มีสามเหลี่ยมอีกแท่งหนึ่งอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือกำลังขึ้นมา retest อยู่นะครับถ้าไม่หลุดตกลงมาเนี่ย ก็มีโอกาสพุ่งกลับขึ้นใหม่แต่ถ้าหลุดกลับลงมานะครับก็ มีโอกาสที่จะทะลุล่วงลงไปข้างล่างต่อได้ดังนั้นก็ อาจจะมารอเก็บของแถวๆ 2,650 ละกันนะครับถ้าล่วงลงมา แต่ถ้า หลุด 2,650 เมื่อไหร่นะครับ เราก็มาเจอกันข้างล่างแล้วกันนะครับ เราก็มาเจอกันข้างล่าง แนวรับตรงนี้มีเส้น EMA นะครับรออยู่ที่ โซนบริเวณ แถวๆ 2,300 2,400 ตรงนี้นะครับอาจจะมีโอกาสลงมา retest ได้ ต่อมานะครับ Argo นะครับตัวนี้ break falling wedge ขึ้นไปนะครับก็พุ่งขึ้นมาเดี๋ยวอาจจะลงมา retest แนวรับ ที่บริเวณแถวๆ 0.65 ก็ได้นะครับอาจจะลงมา 0.65 ถ้าใครยังอยากลุ้นก็มารอเก็บแถวนี้แล้วกัน นะครับ ถ้าไม่หลุด 0.65 มีโอกาส sideway แล้วขึ้นต่อนะครับสำหรับ Argo ต่อมา Flux นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหรียญ Web3 ตัวหนึ่งนะที่พอ break trend ขาลงใหญ่ได้นี่อันนี้ นะครับเรามาดูเทรน ตรงนี้เฉียงมาเบรกได้ปุ๊บพุ่งขึ้นมาแต่กลับไปยืนเหนือเส้น EMA 20 ของกราฟ week ไม่ได้นะก็โดนทุบลงมาข้างล่างนะครับก็ อย่างนี้อย่าเรียกว่าขึ้นเลยนะครับก็ อาจจะมีการ sideway ตรงนี้แล้วก็ไหลลงข้างล่างไปนะครับก็เป็นไปได้เนาะแต่ถ้ายังยืนอยู่โซนแบบ 1.6 ขึ้นไปได้อย่างเงี้ยหรือยืนเหนือ 1.64 ไปได้ก็มีโอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นไปตามเป้านี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแนวต้านก็อยู่แถวๆ 2.0 กว่าๆ 09 นะครับ ต่อมาดอทนะครับ ก็ยังลงมาเรื่อยๆใน4ชั่วโมงก็ลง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 จนทะลุแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับตรงนี้เราลองปิดดู ว่ามันลงจะถึงที่เดิมหรือยังนี้14เหรียญเนี่ยเกือบลงที่เดิมแล้วนะครับ อีกนิดเดียวเท่านั้นเอง ถ้าลงที่เดิมก็ เหนื่อยนะครับ ตามนั้น จุดนี้นะครับถึงจุดนี้ก็มีเส้นเด้งกลับขึ้นมาก็เหมือนแบบ ขึ้นเท่าไหร่ลงที่เดิมนะครับตรงนี้ทำ head and shoulder ด้วย แล้วก็หลุดนะครับ หลุด head and shoulder ก็เลยไหลเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราจะเห็นไหล่หัวไหล่นะครับพอหลุดปุ๊บก็ลงมาข้างล่างตรงนี้ ดังนั้นเป้าไหล่ตรงนี้น่าจะถึงจุดแล้วนะ จุดที่เบรกลงมานี่ ทะลุลงไปหน่อยนะครับส่วนเป้าหัวยังไม่มานะเป้าหัวถ้ามานี่ก็ ยังลงได้อีกนะครับก็อาจจะลงมาที่10เหรียญเลยอันนี้ก็โหดร้ายไปนะครับแต่ก็ไม่แน่ นะครับเพราะว่าตอนเมื่อ เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วมันลงมาที่ประมาณ10ดอลลาร์เลย นะครับก็ถ้าลงถึง10ก็เตรียมเข้าเก็บได้เลยนะครับ Polkadot จาก10วิ่งไป55ก็กำไรสัก 4-5 เด้งนะครับ อ่ะ ต่อมา KSM นะครับเจ้าลูกมัน ลูกมันตัวนี้ตอนนั้นนึกว่าเบรกสามเหลี่ยมแล้วจะหลุดขึ้นไม่ได้กลายเป็นเบรกลงนะครับพอเบรกลงก็พุ่งทำเป้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับคือเป้านี้ ที่ลงมา ประมาณนี้นะครับก็ถึงเป้ามันแล้วนะครับทะลุลงไปหน่อยนะครับก็ ตรงนี้ก็มองว่าน่าจะเป็นเริ่มเข้าเป็นจุดเก็บของได้แล้วเพราะว่า ใน4ชั่วโมงเกิดสัญญาณกลับตัวนะครับที่บริเวณนี้1แท่ง2แท่งตรงนี้สังเกตว่าเท่ากัน นะครับลงเท่ากันแล้วก็เด้งขึ้น ดังนั้น ถ้ามันจะลงมาอีกรอบหนึ่งก็มารอเก็บแถวๆ 126.3 ตรงนี้นะครับ ถ้า ไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับตัว Polkadot เท่าไหร่ 129 จุด อันนี้น่าจะไม่ใช่ราคา ของวันนี้นะครับอันนี้ของเมื่อวานเนาะวันที่2วันนี้วันที่3วันที่3ต่ำสุดที่ 129.9 คือจุดนี้นะครับ ดังนั้นตัวนี้เดี๋ยวรอเบรกแนวต้านนะครับที่บริเวณ 135.8 อาจจะมีโอกาสที่จะเริ่มกลับตัวขึ้นไป ในกราฟ Day ก็ ยังทรงๆอยู่นะครับมีการ sideway down อยู่ก็ อาจจะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไปแถว150ถ้าไม่ผ่าน150อาจจะลงต่อได้นะครับก็แนวรับโลเดิมเนาะ105กับ101นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ Matic โอเค Matic ได้จับ เข้ากับ ตัว F เนาะก็มีแรงเบรกขึ้นมาเลยนะครับพอเบรกเสร็จก็เริ่ม sideway ออกข้างแล้ว เหมือนเริ่มอยากกลับตัวแล้วจุดนี้ถึงจุดนี้เริ่มยกขึ้นนะครับเริ่มยกขึ้น แต่ว่าไม่ได้มีสัญญาณกลับตัวที่ชัดสักเท่าไหร่ ในบริเวณนี้ก็คือ break falling wedge แล้วก็เบรกสามเหลี่ยมแล้วก็ออกไป ในกราฟ day ก็เกือบแตะชั่วโมงแล้วนะครับก็มีแท่งเปิดสวนขึ้นมาดังนั้นตอนนี้มองว่า Matic น่าจะเริ่ม ลุ้นกลับตัวขึ้นไปแล้วบริเวณแนวต้านจะอยู่แถวๆ 1.24 บริเวณนี้นะครับ ต่อมา F นะครับ F หลังจากที่ร่วงลงมาที่โซนแนวรับ 0.5 ปุ๊บ เริ่มยืนไหวนะครับเริ่มมีแรง เริ่มมีแรงเริ่มมีข่าวปล่อยข่าวเริ่มปล่อยสักพักก็ พยายามขึ้นผ่านเส้น EMA 200 ไม่ผ่านโดนตบร่วงลงมากดเอาไว้นะครับ ดังนั้นตอนนี้อาจจะแปลว่าพักฐานชั่วคราวแล้วอาจจะเด้งขึ้นมาเพื่อลงต่อ นะครับ ยังมีลุ้นว่าจะลงมาให้เก็บแถวๆ11 เหรียญได้นะครับหรือว่า 11 ตรงนี้น่าจะมีการ sideway ค่อนข้างเยอะนะครับ ดังนั้นโซนต่อไปถ้าหลุดตรงนี้อาจจะลงมาที่ 11 เนาะตามที่คิดไว้นะครับ ต่อมา Axie เหมือนกันเลยทรงเดียวกับ F นะครับ ลงมาเสร็จปุ๊บมีการ sideway ออกข้าง นะครับ เพราะอันนี้ลงทะลุ 4 ชั่วโมงไปแล้ว ก็กลับตัวขึ้นมาหน่อย ลงแตะ day เปิดแท่ง reject ลงมาใหม่ตรงนี้ sideway ไม่อยากลงต่อนะครับ ก็ ยังมีลุ้นนะว่าจะสามารถ ที่จะพุ่งขึ้นมา ถ้าผ่าน 32.5 ได้ก็จะขึ้นมา 35 และ 40 นะครับ แนวต้านสำคัญอยู่ที่เส้นนี้เส้นแนวต้านเนี่ย ก่อนที่มันจะหลุดลงมาเนี่ยนะครับ ดังนั้นโซนแนวต้านสำคัญจะอยู่ที่บริเวณ 40 ต่อมา XLM นะครับ ตัวนี้ก็ยัง break trend ขาลงไม่ได้นะครับ แต่ว่าน่าจะเหลืออีก 1 2 2 วันเท่านั้นนะครับ ถ้าพุ่งชน 2 วันตรงนี้แล้วเบรกกลับขึ้นมาได้ก็มีโอกาสลุ้นกลับขึ้นมาแตะทดสอบข้างบน แต่ถ้าเบรกไม่ได้หรือยังยืนเหนือบริเวณ 0.178 ไม่ได้ มีโอกาสที่จะร่วงลงข้างล่างตรงนี้เลยนะครับ 0.12 หรือแนวรับเดิมตรงนี้นะอยู่ที่ประมาณ 0.16 นะครับ XRP เบรก falling wedge ออกมานะครับ เริ่มกระโดดออกมาวิ่ง sideway แล้วนะครับ แนวรับก็ เหมือนจะค่อยๆยกขึ้น ตรงนี้เกิดสัญญาณ bullish div นะครับ ก็ ยกมาตั้งแต่ตรงนี้ละ 1 2 3 เนี่ยเพิ่งจะกลับตัวเช่นแท่งนี้นะครับ เปิดแท่งกลับตัว 1 2 แล้วก็ยกออกมาเบรกแนวต้าน อ่ะดังนั้นโซนราคา 0.6 ตรงนี้ ถ้าขึ้นมาแล้วเบรกแนวต้านบริเวณ 0.636 ไม่ได้ก็ อาจจะไม่ได้ไปต่อ ก็อาจจะ sideway ออกข้างไปอีกสักพักนะครับ แล้วก็ยังลงได้อีกไหม ก็ยังลงมา retest 0.55 ได้อยู่นะครับ ถ้าขึ้นตรงนี้ไม่ผ่านก็อาจจะลงมาข้างล่างตรงนี้อีกรอบหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้ยังเหลือที่ให้ลงประมาณสักช่องหนึ่ง ก็ช่องหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ ลงมาได้ อ่ะ XMR หรือ Monero นะครับ อ่ะตัวนี้เริ่มมีสัญญาณการ sideway ใน RSI แล้วนะครับ แล้วก็การร่วงลงของมันเนี่ยดูการลงค่อนข้าง soft กว่าเหรียญอื่นๆ ไม่ได้แบบกระชากหรือลงอย่างรุนแรงหรือ ยังไงนะครับ ตรงนี้ดูลงแบบ soft เนี่ย ลงมาเป็นเทรนขาลง soft ดังนั้น ก็ต้องดูว่าจะเริ่มกลับตัวหรือยังใน 1 ชั่วโมง ก็ไม่ได้แบบแตะ bottom ซะทีเดียวนะครับ ก็ sideway ออกข้างแต่เป็น sideway down หน่อยๆตัว RSI เริ่มมีการเบรก นะครับ ตัวเทรนตรงนี้นะครับ เริ่มมีการเบรก ดังนั้นตรงนี้อาจจะเริ่มเป็นจุดกลับตัวแล้วนะครับ ยืนเหนือ 205 ได้เนี่ยน่าจะเริ่มมีโอกาสลุ้นขึ้นไป test ประมาณ 2 ยี่ นะครับ ถ้าเบรก 2 ยี่ไม่ได้ก็ลงต่อนั่นเอง นะครับ ต่อมา COTI นะครับ COTI เนี่ยเกิดสัญญาณกลับตัวและในแท่งนี้ถึงแท่งนี้นะครับ เราจะสังเกตได้ว่า RSI เริ่มยกตูดขึ้นนะครับ แต่ว่าข้างบนตรงนี้เนี่ยยัง break RSI โซน 50 ไม่ได้ ดังนั้นต้องยืนเหนือ 2001 ได้ถึงจะไปต่อนะครับสำหรับ COTI แต่ว่าก็ถามว่าถ้าลงใหม่ๆไหมก็อาจจะต้องดูว่าหลุดแนวรับขาขึ้นตรงนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าลงมาแล้วไม่หลุดแนวรับขาขึ้นบริเวณ 0.19 ตรงนี้ก็โอเคนะครับ ก็มีลุ้นว่าจะไปต่อ ต่อมา HBAR นะครับ HBAR ตรงนี้ก็ลงแตะ bottom มีสัญญาณกลับตัวเกิดขึ้นแล้วใน 4 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ ดังนั้นก็อาจจะเริ่มมีการยกตัวขึ้นได้เหมือนกันนะครับเนี่ยบริเวณนี้ รออีกไม่กี่วันก็จะเบรกแนวต้าน ดังนั้นเนี่ยวันที่ 5 นี่รู้เรื่องกันทุกตัวเลยนะครับ ใกล้แล้วนะครับ กราฟ day นะครับ ตัวนี้ก็แตะ bottom แล้วดังนั้น HBAR ผมว่า อย่างน้อยก็น่าเสี่ยงเก็บสักไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ น่าเสี่ยงเก็บ แล้วก็ ARPA นะครับ ARPA นี่พอเบรกเนี่ยตรงนี้เกิดได ใช่ไหมก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ยยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ARPA ตอนนี้พยายามยืนอยู่เหนือเส้น EMA 20 และ 200 แล้วนะครับ ถ้าตั้งฐานบริเวณนี้ได้มีโอกาสไปต่อ นะครับสำหรับ ARPA เรามาดูก่อนว่าจุดกลับตัวมันถึงหรือยัง ถึงจุดกลับตัวแรกแล้ว 0.382 นะครับ ตรงนี้ก็เสี่ยงเก็บได้สักไม้หนึ่งนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ อาจจะร่วงลงมาข้างล่างใหม่ แต่ก็จุดต่อไปก็คือ 0.578 แต่ถ้าร่วงมาใต้เส้นนี้ส่วนใหญ่กลับขึ้นมาไม่ค่อยได้นะครับ ก็ รอลุ้นกันดูแล้วกัน ตรงนี้เหมือนกำลังรอเบรกสามเหลี่ยมในกราฟ 15 นาทีอยู่ โซนบริเวณนี้นะครับเบรก ถ้าเบรกได้ขึ้น หรือไม่เราจะรอให้มันยืนเหนือเส้นแดงก็ได้เนี่ย 0.060 กว่าๆนะครับ ก็ถ้าเบรกตรงนี้ได้มีโอกาสพุ่งขึ้นไป ต่อมานะครับ ONE นะครับ Harmony ตัวนี้ยังอยู่ในเทรนขาลงใหญ่นะครับ ที่เคยให้ไว้นี่เทรน นะครับ ก็เหลืออีก 1 2 3 วันเนาะก็จะถึงปลายทาง ถ้าไม่ได้เบรกขึ้นก็เบรกลงต่อนะครับเหรียญ ONE แนวรับ low เก่าอยู่ที่ 0.05 เนาะ ดังนั้นถ้าหลุดตรงนี้ลงมา จริงๆมันก็แตะ bottom day แล้วนะ ถ้าแตะ bottom day แล้วจริงๆก็น่าจะเริ่มใกล้จบแล้วแหละนะครับ อาจจะมีโอกาสที่จะมีการ break trend ยืนเหนือ 0.1 ได้ก็มีโอกาสพุ่งขึ้นไป นะครับ ตอนนี้แตะน่าสนใจละ 1 ตัวนะครับ กราฟ ดูใน 4 ชั่วโมงก่อน 4 ชั่วโมงก็เริ่มมีการ ลุ้นเบรกสามเหลี่ยมนะครับลุ้นเบรกสามเหลี่ยมที่บริเวณนี้ ใกล้แล้วอีกแท่งเดียวก็เบรกขึ้นแล้วนะครับ ก็ รอดูว่าเบรกขึ้นได้ไหมถ้า4ชั่วโมงนี้เหลือที่ให้ขึ้นอีกพอสมควร แต่ว่าดูแล้วถ้าทางถ้าไม่ผ่าน RSI 50 ก็น่าจะ พุ่งชนที่ 0.9 กว่าๆแถวๆนี้ 0.93 นะครับ อะตอมนะครับ ตัวนี้ก็ หลุดเทนแนวรับนะครับ 1 2 3 หลุดโป๊ะลงมานะครับ พอหลุดโป๊ะลงมาตรงนี้ 4 ชั่วโมงมีสัญญาณกลับตัวเหมือนกัน นะครับ ที่แท่งนี้ถึงแท่งนี้เกิดสัญญาณกลับตัวนะครับ ดังนั้นคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่จะดันราคากลับขึ้นไปที่บริเวณประมาณ ดูจากแนวต้านก่อน แนวต้านบริเวณนี้นะครับ ถ้าขึ้นมาผ่านแนวต้านก็ไปต่อนั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ หากใครนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือกด Subscribe นะครับ หรือกดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับ วันนี้ก็ เหลือเวลาอีก 2 วันนะครับ ก็มาเคาน์ดาวน์กันช่วง 1:30 ของวันพฤหัสนะครับ ว่า เฟดจะปล่อยให้ทุกเหรียญบิน หรือเฟดจะทุบลงไปข้างล่างนะครับ ดังนั้นตอนนี้ก็ ถ้ามันคิดว่าถูกแล้วมันก็ยังถูกได้อีกนะครับ หรือถ้าใครคิดว่าถ้าเฟด ไม่ปรับอะไรขึ้น ก็เดี๋ยวก็คงบินกันนะครับ ก็จะบินนะครับ ดังนั้นจุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดวัดดวงแล้วว่าจะเก็บของดีไหม หรือจะไม่เก็บดี หรือรอหลังประกาศแล้วค่อยเก็บก็ได้นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ ผมก็แค่วิเคราะห์ไปตามข่าวและกราฟคร่าวๆนะครับ ซึ่งกราฟหลายๆตัวจริงๆมันลงทะลุ bottom จนไม่รู้จะลงยังไงแล้วนะครับ ก็ ถ้ายังไม่มีข่าวอะไรดีๆ มันก็จะลงไปเรื่อยๆ จนถึงสิ้นปี นะครับ โอเค วันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ